ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับกับช่อง Netnn Channel เนาะซึ่งวันนี้เราจะมาทำอีเวนต์ตอบแชทในสแควร์รอบที่สามเองนะครับ โอเค เพื่อจะไม่เป็นการรีรอเราจะเข้าไปเลยนะ ซึ่งต้องเข้าไปที่สแควร์ซึบาสะเหมือนเดิมเลย โอเค หลังจากนั้นก็ให้พิมพ์คำว่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว C A K E เค้กนั่นเองเนาะ โอเค หลังจากนั้นก็พิมพ์ไปนะ ทุกตัวต้องพิมพ์เล็กนะทุกคน ปึ้ง โอเค ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันเนาะว่าจะได้อะไร มาสุ่มกัน มาสุ่มกัน โอเค เป็นกาชาแคนเองนะทุกคน โอเค ดีมาก มาดูกันว่าเราจะได้ super rare อยู่ super rare หรือไม่เนาะ อ้าว กำเกลือ เกลืออีกแล้ว ใครได้อะไรก็มาแชร์ในใต้คอมเมนต์กันได้เนาะ โอเค งั้นฝากกดไลค์ กด Subscribe เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ โอเค บ๊ายบาย